สวัสดีนะทุกท่าน ผีบ่าว ทำอะไรอยู่ผีบ่าว เอ้า กินข้าวบ่
เออ กินข้าว
โอ้ ระบบขากล้องทำไมไม่ตั้งเอาไว้บนนั่นนี่นะ มันสูงเกิน โอ้ มันเอาลงไม่ได้บ่ โอ้ อะไรล่ะนะ กินข้าวกับอะไร
อาหารอีสาน
กินข้าวกับกุนเชียง อีสานตรงไหน
ฮะ ไหน มา
โอ้ คือเนาะ
ตั้งไว้ ตั้งคูเฉย
ตั้งคู
เฮ้ย สิ เฮ้ย มา
ทำไมมันอ่อนแล้วนี่ มันเหมือนผ่านการใช้งานแล้วนี่ อ่อนแล้วนี่
มา
อ่ะ ตามสบาย โอ้โห ผีบ่าวนะทุกท่าน โอ้ มีอะไรนะ ขิงบ่ ข่าบ่
ใบขิง อ่ะ
อื้อหือ
หอม เลย เนี่ย ลง ลง
พี่บ่าวก็กินแบบง่ายๆ ปลาช่อนตัวหนึ่งไปยิงมาบ่ ได้ตัวนี้บ่
ปลาคัง
เอาปลาคัง โอ้ นึกว่ายิงมาได้ มันไม่ได้บ่
ไม่
เหรอ แต่ว่าชอบ ชอบไป ไม่ได้ก็จะไป <laughs> ไม่ได้ก็จะไป
อ้าว
โอ้ ห้องครัว สุดตกใจนะทุกท่าน เมื่อไหร่จะเริ่มนี่ห้องครัวนี่
รอ รถอยู่
รอรถ
ได้ให้แบบอยู่
<laughs> ที่บ้านมีรถยังต้องรอรถอีกเนาะ
รถมันเสีย
รถมันเสีย
รถพอบี้ก็ใช้ไม่ได้นะ
เออ
ก็รอมาได้หน่อย
เออ นี่นะทุกท่าน ไม่ได้ไปไหนบอกวันนี้
นอน
นอน
หลับ หลับอย่างเดียว
โอ้ หลับอย่างเดียว กินแล้วก็นอน วัยกำลังกินนอน <laughs> โอ้ บ้านสวยเนาะ เรือนหอนี่ เออ นี่ทุกท่านมีราวจับแล้วนะ เรือนหอ รอ เออ เอาเห็นอยู่ เออ เห็นอยู่ แต่ว่าลูกจำไม่ได้
ฮะ
ฮะ
ลูกจำพ่อไม่ได้แล้ว
ลูกสาว ลูกสาว เออ เออ ไปเยี่ยมลูกเมื่อกี้นี้
เออ
เออ ลูกก็ไม่ได้ไป 3 ปีแล้วเนาะ
เหรอ
เออ ตั้งแต่ยัง
ก่อนก็จำได้ก่อน จำได้ปะ
แต่ก่อนอะจำได้อยู่ แต่เราขาดการติดต่อมา 3 ปีแล้วก็เลยจำไม่ได้ เออ
มีคลิปเหรอ
มีอยู่ เพิ่งจะอันนี้เนาะ เพิ่งจะอนุบาล 3
เหรอ
3 ปีให้กอดอะ น้องก็จำอะไรไม่ได้หรอก ยังเด็กอยู่ โอ้ อาทิตย์อร่อย เดี๋ยวโตมาก็คงจะมาเองแล้ว
มา พอ โอ้โห หนึ่ง เอกมาหา
เออ นี่นะ พี่บ่าวก็ซัดข้าวใหญ่เลยนะทุกท่าน
เดี๋ยว คือมีความมีมันตู้เย็น อ้าว
ห้องครัวก็รอรถดันดินอยู่ นี่
เจ๊เลย ไม่เมื่อเต็มตรงแล้ว
ไว้ง่ายของนี่คือพร้อมแล้ว เสาเสาอะไร อิฐหินปูนทราย
ตาพร้อมแล้ว ไม้เมื่อ
เออ เดี๋ยวถ้าเป็นงานพวกขัดพวกอะไรนี่ใช้บริการผมนะ เออ เดี๋ยวผมมาขัดให้ ขัดปูนขัดอะไรจะได้ไม่ต้องเหนื่อย โอ้ กี่ต้นนี่ สอง สี่ หก หกต้นบ่ ห้องครัวหกต้นบ่ หกต้นนี่ขนาดเท่าไหร่ เท่าไหน เท่าบ้านนี่บ่ อ๋อ ประมาณนั้น หกต้น คือประมาณนั้น อันนั้นหกต้นบ่นะ อ๋อ นั่นก็หก เออ ประมาณนั้นพอดีสวย
ตัวนั้น ตัวนั้น
จะเอาทรงนั้นเลยบ่
เออ
โอ้ ไม่เอาเพลิงบางแงนไม่ค่อยชอบบ่
ยายไม่ชอบ
อ๋อ ยายไม่ค่อยชอบ อ่ะ ก็
ต่อ ต่อ
โอ้ มีต่ออีก โอ้ ก๊อกสอง แล้วเมื่อกี้ทำอะไร
กินน้ำ
กินน้ำ โอ้ มีพักกินน้ำ เออ ดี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  มีพักกินน้ำด้วย โอ้ <laughs> โอ้ย ดีใจมากเลยถ้าใช้งาน
ไป ไป ไป
เออ ใช้งานนี่ดีใจหน่อย นี่นะทุกท่าน โอ้ ได้ใช้งานเนาะ โอ้ ของเต็มเลย อ่ะ ได้อยู่เนาะ
มีเร็วเต็มหมดเลย
มีกี่ชั้นก็เต็มหมด
เต็มหมด ไม่รู้
เออ มาจากไหนไม่รู้ รู้แต่ว่ามีอีกก็ยังเต็มอีกเหมือนเดิม
เออ แปลกมากบ้านเรา
บ้านเรามันแปลกมากเลยเนาะ นั่นน่ะ เต็มทุกชั้นน่ะ ดูสังเกตดู มีกี่ชั้นก็เต็มทุกชั้นน่ะ เออ มันก็แปลกดีเนาะ
เนอะ
มันไม่เกี่ยวว่าของมีไม่มี
มีอะไรห้อยได้ ห้อยเข้ามาเลยอะ
เออ ดูตรงนี้คือชั้นวาง
เออ
โน่น โน่น
โน่น โน่น โน่น โน่น
โน่นชั้นวางเหมือนกัน
โน่นวางเหรอ
อันนี้อีกบ่ มันจะวางอะไรเยอะแยะขนาดนั้น
ไม่รู้ ไม่รู้ เดี๋ยวมีน้อยใส่น้อยนะ
เอา แต่ถ้ามีน้อยก็คือใส่น้อย <laughs> โชคดีที่ไม่มีฝนเนาะช่วงนี้ ไม่มีฝนมันก็โอเคอยู่นะ มันเป็นหน้าแล้งก็โอเคอยู่ วางได้ทั่วทีปทั่วแดนเลยนะฮะ ถ้ามีฝนนี่ก็ยังลำบากหน่อย
เยอะมากคนเนี่ย
เออ ไม่มาแล้วช่วงนี้นะ
ว่าดอกมะม่วงเริ่มออกแล้ว
บ่ อ๋อ รถดอกมะม่วงบ่
เออ
เออ ต้องทำ รีบทำห้องครัวเลย อ่ะ นี่นะทุกท่าน ก็มาเยี่ยมพี่บ่าว เอ้อ มาเยี่ยมพี่บ่าวบ่ โอ้ย จะมาแจ้งพี่บ่าวเฉย
แจ้งลูกวะ
ฮะ
แจ้งลูกบ่
ไม่ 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 พี่บ่าวเสร็จกินข้าวอิ่มแล้วก็ไปทำข่าวดีอยู่บ้านผมเด้อ
ดีเลย
เออ นั่นแหละ เรื่องนั้นแหละ
นี่เลย
เรื่องนั้นแหละ เราก็แจ้งๆ เลย
อ้าว
เนาะ โอเคนะ กินข้าวอิ่มแล้วไปเด้อ โอเค
ตามไป
ตามไปนะ เยี่ยมเลย โชคดีที่ผมไม่โทรมานะ พี่บ่าวกำลังทำคลิปอยู่ อ่ะ โอเคครับทุกท่านนะ พี่บ่าวก็กำลังเอร็ดอร่อยอยู่นะ ปลาช่อนตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ แล้วก็ส้มตำ โอ้ นี่มันของดีแล้วนั่นนะ ของแท้เลยนะ นะครับผม ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ